สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกับยายมงยามค่ำยามแลงค่ะ มื้อนี้ยายมงสิมาแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ยอดฟักทองค่ะ นี่คือหน่อไม้ต้มค่ะ หน่อไม้ต้มจืดเรียบร้อยแล้ว ยอดฟักทอง ยอดบักอือค่ะ นี่เป็นข้าวเบียร์ บักพริก แล้วก็ตะไคร้หั่นซอยค่ะ ตำโขลกรวมกันค่ะ เห็ดฟางค่ะ เห็ดฟาง เห็ดเฟียงบ้านเฮาค่ะพี่น้อง มะเขือพวง แล้วก็พริกลูกโดด มื้อนี้ยายมงสิแกงใส่ผักกะแยงค่ะ ยายนางก็ปั่นไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมที่สิลงมือแกงได้เลยค่ะ น้ำยานางลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ต้มค่ะ เห็ดเฟียงลงไปพร้อมกันเลยค่ะ ปรุงเครื่องได้เลยค่ะ น้ำปลาร้าลงไปเลย น้ำปลาร้าน้ำปลาค่ะ ผงชูรสค่ะ
สิกินปลามัน
ตามด้วยเกลือค่ะ นี่เป็นตะไคร้หั่นท่อนค่ะ ตะไคร้หั่นท่อนแล้วก็พริกค่ะ แล้วก็ข้าวเบียร์ค่ะ ตำข้าวเบียร์แล้วกับพริกแล้วก็เอาตะไคร้ หั่นท่อน มาแช่ไว้นำกันค่ะเอาลงหม้อไปเลยค่ะ
หรือเอาลงไปพร้อมกันเลยมันเปีย
มะแข้งค่ะ มะแข้งมะเขือพวงนะพี่น้อง ลงไปเลยค่ะ พริกลูกโดดค่ะ เนี่ยฟักทองก็ใส่ลงไปแล้วค่ะ
ดีว่าไง
ฟักทองก็ใส่ลงไปแล้ว
300เด้อครับป่า มาเบิ่งเครื่องตัดหญ้าให้พ่อในหลานอันคือ
รอให้ยอดฟักทองเปื่อยค่ะ
ราคาประมาณ800-900กว่า ราคาประมาณ
ซิมรสค่ะ ซิมเบิ่งรส จืดไปพี่น้องเติมปลาร้าอีกค่ะ
อิหยังโกบอนเขารับบัดนี้คือสิละ
เติมน้ำปลาค่ะ
โกบอนเขารับ
ยืนซื้อหางแกงเขาตามไปเอง มีทาง
แกงหน่อไม้กำลังฟดกบก่อนเลยค่ะ แกงหน่อไม้สดๆพี่น้อง ใส่เห็ดเฟียง ใส่ยอดฟักทอง แซ่บๆยามแลงค่ะ
น้ำแข็งมาฝากเองไป
สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผักกระแยงลงไปเลยค่ะ ยอดบักอึกับเปื่อยแล้ว
แม่นั่งตรงแม่ไม่เห็น เรียนไป
ผักกระแยงลงไปเลยค่ะ หอมๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อ แกงหน่อไม้ใส่ผักกระแยงหอมๆ แซ่บๆ ยามมื้อแลงเด้อค่ะ
แกง
ปิดเตาได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกินได้เลย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ นำกันกับยายมงเด้อ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ผักกระแยง เสร็จเรียบร้อยแล้ว กินข้าวแลงนำกันเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ